ตารางเปรียบเทียบสัญลักษณ์ ผิวแบบเก่า ผิวแบบใหม่ สัญลักษณ์ผิวแบบเก่า สัญลักษณ์ผิวแบบใหม่ ผิวหยาบ ผิวละเอียดปานกลาง ผิวละเอียด ผิวละเอียดมาก ภาพสามมิติ ภาพฉายด้านหน้าแสดงสัญลักษณ์ผิวละเอียดแบบเก่า ภาพฉายด้านหน้าแสดงสัญลักษณ์ผิวละเอียดแบบใหม่มีผิวความหยาบ RA เท่ากับ 0.8 ไมโครเมตร